คนหลายใจ สังคนหลายใจ จะฮักผู้ใดหากไผทนีฮักจริงก็บอกอย่าหลอกให้ซ้ำหรือดี หากแม่นบ่คิดปราณี จงตัดไมตรีอย่ามีเยื่อใย สั่งคนหลอกลวง สั่งคนหลอกลวง บ่ฮักบ่ห่วง ทำห่วงห่วงใย จับปลาสองมือ แล้วจะถือได้อย่างใด บ่ฮักจงหลีกทางไป แนวคนหลายใจบ่ปรารถนา ผู้นี้ก็สู้ผู้นั้นก็สู้ บ่ฮู้เมื่อใดจะไขประตูวิวาห์ จะอยู่ลวงโลกหรืออยู่เป็นเท่าคำฟ้า หรือคู่วิวาห์ หาบ่พบผ่านสังคนหลายใจ สังคนหลายใจ บ่ฮักบ่ใครกัน แม่นบ่ฮักแท้จงแก้โซสายสัมพันธ์ ให้คลายบ่วงออกจากกัน ตราบสัวสีวันอย่าพบกันเลย ผู้นี้ก็สู้ผู้นั้นก็สู้ บ่ฮู้เมื่อใดจะไขประตูวิวาห์ จะอยู่ลวงโลกหรืออยู่เป็นเท่าคำฟ้า หรือคู่วิวาห์ หาบ่พบผ่านสังคนหลายใจ สังคนหลายใจ บ่ฮักบ่ใครแล้วอย่าลวงกัน แม่นบ่ฮักแท้จงแก้โซสายสัมพันธ์ ให้คลายบ่วงออกจากกัน ตราบสัวสีวันอย่าพบกันเลย
ตั้งแต่ได้เห็นหน้าใจอ้ายก็มีแต่เจ้าความงามของเจ้า มันเฮ็ดให้อ้ายหลงใหลฮักเจ้าคนนี้เพียงคนเดียวบ่มีไผบ่มีวันเปลี่ยนใจฮักเจ้าตลอดไปหลาย เข้ามาเว้าให้อ้ายฟังว่าฮักสาวไกลบ้าน พาเฮาให้ต้องเสียใจแต่อ้ายบ่เชื่อไผฮักเจ้าหมดหัวใจคำเว้าที่เว้าให้อ้ายบ่สนใจ ดอกนะสัญญากับดวงจันทร์จะฮักเจ้าเท่านั้นให้เชื่อในคำมั่น บ่าวบ้านไกลคนนี้บ่ว่าเกิดหยังขึ้นอ้ายฮักเจ้าทั้งชีวิตฮักแท้ที่อ้ายมีบ่มีวันที่เปลี่ยนใจฮัก
ไม่ต้องเสียเงินเสียทองใดๆ เพียง นั่งหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ก็เป็นบุญเป็นกุศลจ้ะ หายใจเข้าหายใจออก คือ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกคือกาย เมื่อไม่มีลมหายใจเข้าไม่มีลมหายใจออกแล้ว กายก็จะ ไม่มี กายก็จะกลายเป็นผีจ้ะ อาทิตย์นี้ อยู่บ้านขอให้สุขกาย ไปไหนขอให้มีความสุขจ้า ดูสินี่มีรูปใครบ้าง รูปสันทิต บานข้างล่างนี่ อันนั้นว่าจะเอามาติด หลุดมือ ผูกขอบโต๊ะ แตกเลย ยังดีเหลือไว้หน่อยนึง มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
แม่นอิหยัง ไม่เห็น
เช้าวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพัน ห้าร้อย หกสิบแปด ตรงกับวันพุธ ขึ้นเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะเสงจ้ะ เช้าวันนี้ที่หน้าบ้าน ที่บ่อ มี ลูกปลาเยอะเลยจ้ะ ลูกปลาชอบ ลอย บนน้ำตอนเช้าๆ นี่คือดอก บานไม่รู้โรย อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ได้ไปอยู่ บนต้นปราสาทผึ้งแล้วจ้ะ บานไม่รู้โรย สีขาวจ้ะ ดอกบัวแดง ออกมาสีขาว พอเห็นคนมาหลบหมดแล้วจ้ะ เช้าวันนี้วันที่หนึ่ง สิงหาคม พศสองพัน เช้าวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพุธ ขึ้นเก้าค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีมะเสงจ้ะ ช่วงนี้กรมทางกำลังตัดต้นไม้ตามไหล่ทาง ที่บ้านซับบัวเหนือตำบลเบญจขรอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วจ้ะ เช้าวันนี้วันที่สองตุลาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี พระจันทร์วันที่สอง ตุลาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี แรม สิบค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีมะเสงจ้ะ วันนี้วันที่สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี แรม ขึ้นสิบค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีมะเสงจ้ะ วันนี้วันที่สอง ตุลาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี ขึ้น สิบค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีมะเสงจ้ะ วันนี้ พระจันทร์ ขึ้นสูงแล้วจ้ะ วันนี้วันที่สอง ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพฤหัสบดี ขึ้นสิบค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีมะเสงจ้ะ วันนี้ พระจันทร์ ขึ้นสูงแล้วจ้ะ แม่สี แม่สีสามสีมีลูกสามตัว ลูกกำลังกินนม
เออดูล่ะ
มากินข้าวนำกันเด้อ
เป็นผู้หญิงเสียงดังกว่าผู้ชายเลย
ขนาดไม่ได้กินนะเนาะ
ฮะ
ขนาดไม่ได้กินนี่หรอ
ไม่ได้กินหยัง
นั่น
ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ปราสาทผึ้ง บ้าน นายไพบูลย์จันทคำแสง
เซ็ตกูได้พอแต่ย่าง
แห้งแห้งอีกรอบ
ไม่ได้แตกแล้ว ใครวะใส่เย็นแรงล่าเข้าไปวะ เจนหา
เอกจนา
เลย
มนเทียนฟ้า
ไปนั่งกิน หมอเพลงเก่าแล้วเพลงเก่า
ฟังเสียงกายลงตอง จากหินของแถวทง ปอยมัดกาไว้แล้วเถียงนาน้อยคอยผักเขา
เออเพลง
ยับขึ้นมากินข้าว มีแห้งเบิ่งจากน้อย นั่งขึ้นไปลอยลอยถึงอดีตผู้ขาที่เป็นบ้าย้อนมา
เดี๋ยวนะน้ำน้ำปากดีเจเวลา
เขาคือควายบัก หน้าตำงอถึงดำงานประจำคือไปนา
แล กี่หน กี่แผลที่ต้องเทคแคร์ใจเจ้าให้ฟื้ รู้ตัวไม่หล่อต้องใช้ความดีดึงใจเจ้า
พอเลยครับมีแต่
วันใดหนอแม่ขวัญยืน เจ้าสิเห็นใจผู้ชาย
เนี่ยเนี่ยลุง
เกือบหล่อ
กำลังเล่นกำลัง
ให้เจ็บเหงาคือเขาคนหล่อ ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย ซบลงไหลซ้ายตรงที่หัวใจอายจะเยียวยา แค่เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอายก็เลยลาย จะสู้เพื่อเจ้าสร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิฮักให้คนรออายเพราะใจของอายมีเจ้าคนเดียวสิฮักให้คนรออายเพราะใจของอายมีเจ้า คน
ศูนย์ตัว
จะแบบ ก็บอกไปขอกูแล้วยังไม่ยอมเลย
จะได้ไปนะ
ยอมไปก็ยังงูอ่ะ
ไป ตื่นขึ้นมาหุงข้าวใส่บาตร เลี้ยวไปสุดซอยบ่มีเห็นมีใครจักคน
เออ
เขาไปสิเดกันหมดเออเออใส่บาตรแล้วเราเข้ามาทางแต่คน แล้วเขาไปสิเดกันหมดเลยคือบ่เห็นมีผู้อยู่บ้านตะวันบ้านดอยบ้านค่อยสาม
ก็
บ้าน
มันก็ต้องมาไปแกน มันค่อย ก็ได้ไปมาใส่ก้อยเคยยอมเยิมเอาผูกไว้มันผูกไว้ไป จนรู้ว่าเขาไป เป็นบักเกมาถามว่าเขาอะไรไม่ได้ไปเขาไปเสด็จก็ก่อนทีละเอ้าเขาไปเมื่อคืนมุ้งอ่ะบอก ยอมไปสามก็ที่เหลือยอมกลับมาก็ไปอีกกลับมาก็ไปอีก ตัวผู้เดียวเนาะยังเป็นหนูยังเนาะ จักลูกจักหลาน
ก็ยังว่า พอทอนอะไรพอน้ำที่น้ำเยี่ยวกับปานนึง
แม่นค่อยกับสลับหนู